ฮือๆทุกคนวันนี้นะคะ เราจะต้องลบบ้านสีแดงทิ้งค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาทำบ้านสีฟ้าค่ะทุกคนใช่ค่ะวันนี้เราจะมาทำบ้านสายฟรีแปลแล้วก็เป็นสีฟ้าด้วยนะคะโอเคค่ะทุกคนก็ จริงๆอ่ะอุปกรณ์สีฟ้าของฟรีมันจะมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นเราจะไปหาจากไปรษณีย์กันค่ะ โอเคค่ะทุกคนและสิ่งที่เราได้มาจากไปรษณีย์นะคะนี่เราให้เพื่อนเราไปหามานะ คือจริงๆนะคะ มันมีแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยสีฟ้าน้อยมากใน Toca Life World เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็อาจจะแบบมีสีอื่นๆแบบผสมมาค่อนข้างเยอะเนอะ อ่าทุกคนเดี๋ยวเรามาให้ดูเป็นของสีฟ้าที่เราหามากันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นลูกโลกนะคะ แล้วก็อันนี้คือแบบหามาได้ประมาณนี้นะ จริงๆอ่ะมันมีของสีฟ้าเยอะอยู่เหมือนกันนะ ที่ไปรษณีย์แต่ว่าอันที่ซูถูกใจอ่ะมันมีแค่นี้ แต่ถ้าใครนะคะแบบ ชอบอันอื่นเนี่ยก็ลองไปเลื่อนๆหาดู แล้วก็สามารถเอามาเติมแต่งบ้านได้นะคะ อ่านี่ก็จะเป็นสีฟ้านี่ทุกคนในซูมีสลามมาให้ด้วย อ่า โอ้ยทุกคนซูซูดึงกล่องสลามไม่ออก โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย เอาไม่นะ ไม่นะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เออโอเค ออกแล้ว โอเคค่ะทุกคน แล้วพอเราออกนี่ค่ะมา เราก็ มีอย่างเดียวที่เราต้องทำคือมาแต่งบ้านกันนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นนะคะเชิญคุณเพื่อนออกไปจากบ้านของเรานะคะ อ่าไปได้เลยค่ะ <laughs> ไล่เลยนะคะ ใช้งานเขาแล้วก็ไล่เขาออกไปเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน และเราเนี่ยค่ะจะจะทำเป็นแบบ ทาสีบ้านก่อนสีฟ้า นี่เป็นไง เอามาทำปกคลิปดีไหมทุกคน ก็รอดูกันนะคะ เออ และตอนนี้นี่บ้านเราก็เสร็จแล้ว โอ้ยทำไมเสร็จเร็วจัง <laughs> เมื่อกี้ยังรีวิวของอยู่เลยนะคะ อ่า เสร็จเร็วมาก ไม่บอกไม่กล่าวนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการรีวิวกันเลยค่ะ อันนี้นะก็จะเป็นแบบโซห้องโซฟานะคะ เดี๋ยวเราเปิดทีวีให้เป็นอย่างนี้ดีกว่า สีฟ้า อ่า ทุกคนก็จะแบบมีหมอนนุ่มๆนะคะ เผื่อโซฟามันแข็งไป เพราะโซฟามันดู สักๆแข็งยังไงไม่รู้ <laughs> ความคิดเห็นซูนะคะ นี่มันก็เลยจะต้องแบบมีหมอนนุ่มๆหน่อยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจับให้ดูว่ามันนุ่มขนาดไหน อ่ะ สักครู่ค่ะ กดไม่ติด กดไม่ติดนะคะ กดไม่ติด อ่ะ โอเค ช่างมัน มาดูห้องต่อมาเลยค่ะ ก็คือห้องนอนนะคะ อ่า ห้องนอนนี่จะเห็นว่ามันดูช่างอึดอัดเหลือเกิน เพราะว่าทุกสิ่งที่เราหามาเราเอามาไว้ห้องนี้หมดเลยนะคะ อ่า นั่นเองค่ะ และนี่นะคะสลามดีชอบอันนี้มากเลย ถ้าใครนะคะอยากรู้เนี่ยว่าสามารถหาสลามแบบฟรีๆได้ยังไงนะคะ สามารถไปดูได้ที่คลิปนี้เลยค่ะทุกคน ก็คือคลิปที่ซูทำมานานมากแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปสอนหาสลามนั่นแหละ นี่แล้วก็ก็แบบมีโต๊ะเครื่องแป้งอะไรอย่างนี้นะคะ เตียงโคมไฟต่างๆนานา แต่งตามกันได้ถ้าชอบนะคะ และนี่นะคะก็คือห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวเนี่ยจะดูแบบโล่งๆนิดนึง <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรมาวางนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบมีอะไรมาวางก็เอามาวางได้นะคะ แบบจะได้แบบมันจะได้ไม่ดูโล่งเกินไป แต่ก่อนอันนี้ขออนุญาตขยับส้วมนิดนึงนะคะ เพราะเราอยู่ในห้องครัวแล้วเราเห็นส้วมนี่ก็น่าจะกินข้าวไม่ลงนะ โอเคค่ะทุกคนละนี่เอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> โต๊ะมันดูเล็กๆไปไหมคะสำหรับซูคือว่าเล็กมาก ตู้เย็นก็จะโล่งๆนะคะ หาอาหารมาใส่เองนะคะ ทางเราจะไม่รับผิดชอบตรงนี้ และอันนี้นะคะ คือห้องน้ำค่ะทุกคนก็จะแบบดูแคบๆ เกะกะรกๆนิดนึง <laughs> ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้คือแบบเปลี่ยนแบบได้นะคะทุกคน อืม เพราะว่านี้เราก็แบบทำเป็นแบบแบบให้เฉยๆนะคะ แบบสายฟรีเนอะอ่าแล้วก็มีประมาณนี้นะ อันนี้จะเข้าห้องน้ำไม่ได้นะทุกคน จะเข้าไปทีนึงก็คือต้องย้ายย้ายของอุปกรณ์ นี่ค่ะทุกคน ก็มีประมาณนี้นะคะ จบการรีวิวค่ะทุกคน ก็คือถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ซูด้วยนะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปกันนะคะ แบบเผื่อบางคนเนี่ยอยากจะเห็นห้องแบบชัดๆ แล้วก็แต่งตามกันนะ เดี๋ยวซูก็จะขึ้นเป็น insert ของห้องที่ซูทำมาให้เลยค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ